แมคโคร เอส เค สองร้อยนะครับล้มต้นไม้แป๊บเดียวครับ ระเนระนาดเลยครับโอ้โห นะครับ ถอยใหม่แล้วครับจะล้มอีกต้นหนึ่งนะครับ จะล้มอีกต้นหนึ่งนะครับ ลืบ ลาบ ก็ปักลือ ลาบวาบ ปลืบไม่ล่ะ ลืบ ลาบ ลืบไม่ล่ะ พออีกครั้ง กำลังไมโครนี่มันเต้นไหม ครับ เจ้าโคเบโก เอส เค สองร้อยนี่ก็แรงเหมือนกันครับพี่น้อง ครับ ล้มต้นทินรงนะครับ สองต้นครับล้มอย่างง่ายดายครับ กำลัง ใช้มือตักขึ้นมาแล้วครับ กำลังใช้มือตักขึ้นมาแล้ว นะครับ
อะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย
<laughs> แล้ว
โอ้ล่าไปให้ เวลาเธอตัว โอ้เจ็บโอ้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 อ่ะ เรียกกันตัว
อืม
เดินเธอการก่อสร้างไม่ได้งานก่อสร้าง
อืม
เขายืนผมจะไปที่แต่ที่ไปค่อยๆจะนี่ ห้าสิบบาท เนี่ยครับร้อยบาท
ไม่ ครับ ฮะ
รถนะ รถนะ
เรนได้บ้านเรามารถพเจีย บ้านเรามารถพเจีย
หมด
เออแต่ทอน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 บ้านก็ มารถพเจียนี่ นี่ตู้
ว่าไม่กล้าให้มันมือมันยอมมือมันน้องอาจารย์บ้าน วายลิปยาว่าบอก อยู่น้อยบอก งามจริงนองนอง
ครับ มัวแต่เจรจาเรื่องยูคานะครับ ว่าแกหาคนมารับซื้อยูคานะครับ ใครสนใจก็มาตัดได้ครับ น่าจะได้ประมาณสัก เที่ยวกว่าๆนะครับ นะครับ พอล้มต้นนี้เสร็จปุ๊บโล่งเลยครับพี่น้องครับโอ้โห โล่งเลยครับ โล่งโล่ง อือหือ คลิปนี้ครับแมคโคร ลอก ดิน ปิดคันนานะครับ ปิดคันนา ลอกดินปิดคันนา ให้มันดูใหญ่ ให้สามารถรถรถไถหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์สามารถ ขับผ่านมาได้ครับนี่ครับ มาดูตรงนี้นะครับ นี่ครับ มาดูตรงนี้ คลิปนี้ก็อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับ ใช้มือนี่แหละครับจับถ่าย นี่ครับ จับถ่ายภาพเด็ดนะครับ นะครับรถไถสามารถขับมาได้ครับเนี่ย คันนาขนาดนี้นะครับ คันนาขนาดนี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบลงแค่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ